สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง อีสานหาแนวกินค่ะ มื้อนี้เฮาจะมาเฮ็ดหยังเปิ้น
เฮ็ดแป๊ะซะปลาช่อนค่ะ
แป๊ะซะต้มยำปลาช่อนค่ะ ตัดตอนสองตอนเลยค่ะ เพราะว่ามันโตใหญ่ เดี๋ยวทอดปลาอยู่ค่ะ ต้องตัดสองตอน เพราะว่าหม้อน้อย กระทะน้อยค่ะ เดี๋ยวทอดปลาสุกก่อนเนาะค่ะ จั่งค่อยไปเฮ็ดน้ำต้ม ทอดปลาสุกแล้วค่ะ บัดนี้เฮาจะมาเบิ่งเครื่องปรุงค่ะ มีผักค่ะ ผักบุ้ง ใส่ผักหยังก็ได้เด้อค่ะ หาซื้อผักกระเฉดบ่ได้ค่ะ ยามนี่ นี่ค่ะ มีคะนอ เกลือ น้ำตาลปี๊บ พริกแกงส้มค่ะ เนื้อปลาทู มะขามเปียกค่ะ มาตำกันเลยค่ะ เอาเนื้อปลาลงไปตำก่อน ตำกันเลยค่ะ ตำเนื้อปลาค่ะ ให้ละเอียด พริกแกงส้มลงเลยค่ะ เอาเกลือลงเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งหม้อไว้ค่ะ น้ำเริ่มเดือดแล้วค่ะ เอาคะนอเกลือลงไปเลยค่ะ เครื่องแกงลงนำค่ะ นี่ค่ะ เอาน้ำตาลปี๊บลงค่ะ น้ำตาลปี๊บลง น้ำมะขามเปียกค่ะ มันจะออกรสส้มๆ หวานๆ เด้อค่ะ ส้มๆ หวานๆ น้ำปลาลงค่ะ ถั่วลงเลยค่ะ ถั่วกับผักค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไปตั้งไฟหม้อเลยค่ะ นี่ค่ะ มีเส้นพร้อมค่ะ เส้นกับผักบุ้ง ผักกระเฉดบ่ได้ค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ แป๊ะซะปลาช่อนค่ะ
แต่หมองสีมันเนี่ยนะ
มีหลายอย่างค่ะ
สีมันก็บ่หยาบด้วยล่ะ
นี่ยำไส้ตัน ตำไส้ตัน ตำไส้ตัน เว้าผิดค่ะ เปิด
ค่ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเลยค่ะมื้อน่ะ
ข้างในบัดน่ะ
เป็นไดแซ่บบ่ยายน้อง
อันไผ่กับไผ่ด้วยล่ะ
พ่อยอยู่เดียวก่อนยำพ่อย
แซ่บ
คืออันใด
<laughs> นี่ค่ะแปะซะเฮา
เอามาดอกมือนายว่าดิเอาลูกมาน้ำกันแหละ
แกงส้มใต้ ถ้าไม่แกงส้มบ่ใส่สิแซ่บกว่านี้บ้างหรือยังไง
นี่ค่ะ มากินน้ำกันค่ะ เนื้อปลา
เออที่เอาพักแล้วก็เดี๋ยวใส่ไม้มาเปิดไฟ
ลวกยิ้มโอ้ใจตรงกันนะวะ
เปิดเป็นปลาเป๊ะ
แนวกินหลายอย่าง
อันนี้มันจะเอา
เออขาเป้าอยู่
ค่ะ
เปิดไฟเอาพักให้หน่อยเขียนใส่หน่อยฮะ
เดี๋ยวก็
ไป ดูดได้สิ
นั่นมันเขาอันอีบุงอันเขาอีบุงไม่กินหรอก มันกับหมอใหญ่กว่านี้น่ะ ไม่
ใส่ตันค่ะ
มัน ตัก
มันห่อนบ่
มันหมอเขาจะใหญ่กว่านี้ เขาไม่กินเมื่อวันอาทิตย์นี่เกลือมันเขาโดนก็นั่นเปื่อยออกหน่อย
สลัดโลค่ะทำเองหลานทำค่ะน้ำจิ้ม นี่ค่ะ นุ่นติฝีมือนุ่นติ
ฝีมือนุ่นยังไงเนี่ยฝีมือเปิ้ลคักๆนั่นเนี่ย
กินในเรื่องนี้ จำน้ำ ด้วยน้ำ นี่ค่ะ มาแซ่บจ้ะมือผู้ใด
เดี๋ยวมือเด้อ
เอ้ยผสมวาซาบิด้วย
เออผสมวาซาบิวายุ
ผสมวาซาบิพ่อ
ว่าเอ้ยน้ำมันนี่แรงของผู้ดัง
ก็บอกเขาฝากไว้ แรงเขาเองสิ
น้ำจิ้มน้ำเนี่ย มันหูมันถึงมันจะเรียนเขาค่อย
แซ่บค่ะ แซ่บ
กินข้าวใหญ่ไรบอกไม่ได้ เจ็บปาก ได้ในทั้งกินทั้งไห้
จ้ำน่ะ
เผ็ดหลาย
มันเผ็ดค่ะ เอาเข้าไม่ด้วยนะ
ข้าวโพดข้าวโพด
มีเจ้าของเอานี่ดิมันบอกเขาเอากด
ยำสลัด
เอาบัดน่ะ
โอ้ผู้ใดเป็นแซ่บกูมูนะสองคน
มันอยากอดหัวเอาอด
ปาด
นี่ค่ะ
โอ้เจ้าจะมันกินเป็นตาแซ่บเนาะ
พี่น้องกำลังทานเนี่ยตัว
ใกล้จะเบิดแล้วค่ะ จังใดกะคลิปนี้ลาพี่น้องไว้เท่านี้ค่ะ
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอีสานหาแนวกินได้ด้วยค่ะ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอา
แต่ว่า
<laughs>